สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่กิ่งพามาดูมิ้วน้อยค่ะ มิ้วน้อยจากสตูล สาวน้อยพุงป่องใช่ไหมลูก แม่กิ่งปล่อยออกมาให้เดินเล่นกับพี่ๆค่ะ แต่สองคนนี้ยังไม่ออก ยังไม่อยากออกอะลูกเพราะหนูอยากเล่นในกรงก่อนใช่ไหม เด็กๆ3คนนี้แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้แม่กิ่งก็ได้เอาน้องตัวเล็กค่ะ เอาน้องตัวเล็ก ไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ ให้เขาไปแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่า เขาเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะก็เลยต้องเอาเขาไปไว้ที่โรงพยาบาลแต่ไม่ใช่โรงพยาบาลเดิมที่แม่กิ่งเอาไปตรวจสุขภาพนะคะเป็นอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ที่เขาเปิดรับ24ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เด็กๆกลุ่มนี้เนี่ย คิดว่าที่น้องท้องป่องน่าจะพยาธิค่ะ เพราะว่าเช้านี้แม่กิ่งดูอึน้องแล้วเนี่ยมีพยาธิเป็นเส้นๆเยอะเหมือนกันค่ะ เยอะเป็นก้อนเลย แต่ไม่รู้ว่าของตัวไหน ก็ดีแล้วค่ะให้พวกเขาถ่ายออกมาให้พวกเขาอึออกมาจะได้ ท้องน้องจะได้ไม่ป่องแบบนี้ คุณหมอก็แนะนำแม่กิ่งบอกว่าก็เนี่ยให้ถ่ายพยาธิ3เดือนติดกัน น้องก็น่าจะดีขึ้น แต่ตอนนี้ขอมาเล่นกับพี่ๆก่อนนะ ส่วนร่างกายน้องส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะปกติดี มีแค่มีตับขึ้นบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นบางตัว แต่ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวรักษากันดูแลกันให้เขากินอาหารดีๆเดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นค่ะแต่ตอนนี้พี่ๆขอแกล้งน้องก่อนแกล้งน้องกับปุ๊กลุกกับลูกอุ้ย น้องๆก็ไม่กลัวพี่ๆนะคะ พี่ๆก็ไม่ได้รังแกน้องค่ะมีแต่อยากจะช่วยเลี้ยงน้องกัน อ้าวอ้าวอ้าวไม่โอ้โอ้ ไม่มีใครเลี้ยงจะมาแกล้งขาแม่กัดขาแม่ค่ะ ทองพันช่างของเรา ฮะพอมีน้องเข้ามาแล้วหนูโตเลยใช่ไหมลูก พวกหนูโตเลย ไม่มีใครอยากเลี้ยงพวกหนูเลย มีแต่ไปลุมน้องกันหมดเลยดูสิ เอ๊ะพอน้องใหม่รุ่นนี้มาพี่ทองก้อนเขาจะไม่ค่อยคอเคลียร์มากเท่าไหร่ค่ะ ทองแท่งอยากดมน้องอ่ะลูกดมแล้วก็ไป แต่ตอนนี้นั่งจ้องหน้ากับพี่ทองทวี ไม่เอาลูกไม่ต้องไม่เข้ากระบะน้องไม่เข้ากระบะน้อง อุ้ย ออกมาไหมมิวน้อยออกมาไหมลูก ฮะ มากันแล้วค่ะ ออกมากันก็วิ่งเล่นกระปุกกระปุกกระปุก ตัวป้อมป้อมกัน เดินอัดอาดกันเลยนะลูกฮะ เดินอัดอาดกันเลยนะ ไหนไหนไหนจะมีพี่เลี้ยงไหมใครจะเป็นพี่เลี้ยงให้น้อง หาทองอ้นเป็นพี่เลี้ยงให้น้องกลุ่มนี้ไหมลูก หืม <laughs> วิ่งกระดักกระดักกระดักของทวีของเราวิ่งตามขู่น้องมีเสียงขู่ฟ่อฟ่อน้องนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไร แค่ตามดม ข้างบนน่ะเกเรอะไรกันลูก ฮะ เสียงเกเรอะไรกันตอนนี้ทองพูนป่วนมากเลยค่ะ ทองพูนน้องจะเกเรมาก กลุ่มนี้ได้ยินเสียงทองพูนเกเรอยู่ข้างบน ไม่รู้ว่าป่วนใครเดี๋ยวแม่กิ่งต้องไปดูก่อนค่ะ พากันนั่งมองเสียงทองพูนขู่ทองพูนขู่ทอง เติมค่ะ ทองเติม แล้วก็หนีขึ้นไปเล่นข้างบนกัน ลงมาลูกลงมา ลงมาเร็วๆลงมาเร็วๆ เสียงพี่ทองเอกร้องอยากเข้าบ้าน แต่ยังเข้าไม่ได้ค่ะแม่กิ่งยังงานบ้านไม่เสร็จก็เลยยังไม่ให้เข้า พี่ทองก้อนไม่ไปเลี้ยงน้องเหรอลูกฮะ พี่ทองก้อนไม่ไปเลี้ยงน้องเหรอลูก ไม่ยอมลงจากหลังกรงค่ะ นอนมองไปมองมาแต่ก็ไม่ยอมลงไป สงสัยจะไม่ช่วยเลี้ยงเซตนี้ดูท่าทาง นี่น้อยยังพากันสำรวจอยู่ โอ้ยไม่มีใครมาเล่นกับน้องเลยเหรอลูกฮะมาเล่นกับน้องนี่มา เร็วเร็วเร็วมาเล่นกับน้องมา มาเร็วมาเป็นพี่เลี้ยงให้น้องหน่อยเร็ว กระดักกระเด็กกระดักกระเด็ก ชอบแม่กิ่งชอบเห็นเด็กๆวิ่งกระดอกกระเด็กกัน เอามาลูกมาทางนี้มา เอามาแม่พาเล่นไม้ตกแมวมามิวน้อยพวกหนูเคยเล่นไหมลูก ฮะ แต่ตอนนี้พอได้ยินเสียง มิวน้อยของแม่กิ่งก็วิ่งมาก่อนเลยค่ะ ทองพันช่างของเรา เอามา ลูกมาเล่นเป็นไหมเด็กน้อยเนี่ย เร็วเร็วเร็ว ไม่มีใครเล่นผมเล่นเองครับแม่ เดี๋ยวผมเล่นเองเดี๋ยวผมเล่นให้ FC ดูเองแม่ มุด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  หนุ่มน้อย มาลูกมาเล่นกับพี่ๆเขาเร็ว เล่นกับพี่ๆเขานะ แมวขาวดำเล่นด้วยกันเร็ว แมวขาวดำเล่นด้วยกันนะลูก ไซส์ต่างกันมากเลยนะคะกลุ่มนั้นจะเป็นตัวยาว คนนี้จะเป็นตัวสั้น ช่วงนี้แม่กิ่งก็จะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยค่ะยอมรับว่าเหนื่อยมากช่วงนี้ เพราะวิ่งหลายที่หลายทาง ทั้งต้องงานบ้านกว่าจะเสร็จ แล้วก็ต้องดูแลลูกๆของตัวเองแล้วก็ดูแลลูกๆที่ป่วยของตัวเอง แล้วก็ ดูแล 3-4 กุมารน้อยที่มาใหม่จากสตูลนี่แล้วก็ต้องวิ่งไปที่โรงพยาบาลอีกค่ะ แล้วงานก็ต้องทำดีว่า 2-3 วันนี้งานแม่กิ่งไม่มีเข้ามา แต่อย่างว่าเนาะไม่มีงานแล้วก็ไม่มีเงิน ไม่มีงานให้ทำแล้วก็ไม่มีเงินใช้ เพราะว่างานของแม่กิ่งก็อย่างที่เคยบอก คือเราทำเราถึงจะได้เงิน ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้เงินเพราะมันเป็นงานที่ใช้แรงงาน เป็นงานที่ใช้แรงงานคือทำก็ได้ไม่ทำก็ ไม่ได้ เราไม่ได้มีเป็นเงินเดือน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสู้ต่อไป สู้ต่อไปก็ ความน่ารักของพวกเขาค่ะ ความน่ารักความสงสาร มันก็อดที่จะไม่ได้ว่าเราต้อง ดูแลเขา แต่แม่กิ่งเป็นคนสู้อยู่แล้วค่ะแม่กิ่งจะเป็นคนสู้ชีวิตอยู่แล้ว แม่กิ่งก็เหนื่อยแค่ไหนก็ทนค่ะ ทุกวันนี้วันหนึ่งวันหนึ่งกว่าแม่กิ่งจะได้กินข้าวก็นู่นแหละข้าวเช้าข้าวเที่ยงมื้อเดียวกันก็คือบ่ายโมง ถึงจะได้กินแบบนี้ทุกวันค่ะ จริงๆแม่กิ่งก็ทราบว่ามันไม่ดีสำหรับร่างกายแม่กิ่งแต่ว่ามันก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าตื่นขึ้นมาก็ต้องรีบทำงานบ้านทำโน่นทำนี่ ทำเอาอาหารให้ลูกทุกอย่างต้องให้ทุกอย่างให้เสร็จสรรพแล้วแม่กิ่งก็เป็นคนที่แบบ ต้องทำอะไรให้เสร็จก่อนถึงจะมานั่งกินได้ ตอนที่เรานั่งกินข้าวเราก็อยากนั่งกินข้าวแบบสบายๆค่ะ ไม่ใช่พะวงหน้าพะวงหลังต้องให้ลูกๆกินก่อน ลูกๆกินอิ่มก่อนบ้านสะอาดสะอ้านก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้แม่กิ่งก็จะแวะไปดูมิ้วน้อยอีกทีหนึ่งนะคะที่โรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้กับ FC ดูอีกทีหนึ่งว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ก็หวังว่าน้องจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ หวังว่าหมอที่โรงพยาบาลก็คงจะดูแลน้อง ให้น้องหายไวๆ สงสัยเหรอลูกฮะ สงสัยว่านี่คืออะไรแม่ นี่มันอะไรพวกหนูไม่เคยเจอเลย ทางโน้นเกเรใครเกเรกันอีกลูก น่าจะเป็นคราวนี้น่าจะเป็นพี่ทองหยิบ เกเรกับพี่ทองแท้ แยกออกมาแล้วค่ะพี่ทองหยิบ ช่วยแม่เลี้ยงน้องสิลูกจะไปเกเรกับพี่เขาทำไมฮะ ดูซิดูซิดูน้องซิเนี่ย น้องเล็กไม่ยอมจะเดินไปหาเขาอีก มาเลยมาเลยไม่ต้องเดินไปหาน้องไม่ต้องเดินไปหาพี่เขาเลยนะ เขาจะวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเห็นหน้ากันแล้วอ่ะ ก็จะต้องจับแยกก่อนที่เขาจะทะเลาะกัน ไหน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 อุ้ยอยากเล่นเหรอลูก แม่ไม่ให้เล่นต่อไม่ให้เล่นต่อ ไม่ให้เล่นต่อนะ นี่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 ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ฮะ เล่นกับน้องนะลูกเล่นกับน้อง เล่นกับน้องนะลูกนะ มี FC บอกแม่กิ่งว่าให้แม่กิ่งเรียกน้องเป็น สลิดหนึ่งสลิด เห็นทำน้องได้ยังไงลูกไม่เอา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 ลูก ทองพันช่างไม่แกล้งน้องลูกไม่แกล้งน้อง ให้เรียกสลิดค่ะ สลิดหนึ่งสลิดสองเนาะสลิดหนึ่งตัวใหญ่เนาะ อันนี้สลิดตัวใหญ่ แมวจะว่าสลิดก็ไม่สลิดค่ะเพราะว่าเขาจะไม่ได้ลายสลิดเหมือนกับแม่ทองมา แม่ทองมาเนี่ยเขาจะเป็นลายสลิดอันนี้คือเขาเป็นสีคล้ายๆเฉยๆแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยมีขีดขีดเท่าไหร่ค่ะมีแค่ที่ขานิดหน่อยแต่ตัวไม่มี เอ้า ส่วนคนนี้ยังไม่ยอมไปไหน ยังมุดเล่นอยู่ตรงนี้อยู่ค่ะ มุดเล่นอยู่ตรงนี้อยู่ กลัวซะที่ไหน เดินอาดอาด คนนี้เล่นอยู่คนเดียวค่ะ เล่นคนเดียวเพลินๆใช่ไหมลูก เล่นคนเดียวเพลินๆแม่ ไม่มีใครเล่นหนูเล่นเอง ส่วนคนนี้ออกมากินอาหารข้างนอก พี่ทองหยดคอยประกบพี่ทองหยดคอยประกบกินใหญ่เลยค่ะ กินอาหารพี่หนูขอกินอาหารพี่หน่อยนะ ทองหยดประกบน้องเหรอลูก บ้านแม่กิ่งดีอย่างว่าพี่ๆจะไม่ค่อยทำอะไรน้องๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นไหน ดูกินไม่พอเท้าเข้าไปเหยียบอีกต่างหาก ฮะ ทำไมต้องกินเอาเท้าเข้าไปเหยียบเหรอลูก อ๋อดูนะคะ กินอาหารเม็ดเก่งเหมือนกันค่ะ แม่กิ่งให้กินของคานิว่าของแมวเด็ก กินอย่างอร่อยอร่อยเลย ทองหยดเป็นพี่เลี้ยงให้น้องเหมือนเดิมค่ะ โอ้ยเด็กที่ไหนกินอย่างนี้เนี่ย ฮะ ลูกแม่กิ่งไม่เคยกินแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะคนแรกที่เดินกินแบบนี้ โอ้ยไปเหยียบอย่างนั้นได้ไงลูกฮะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เหยียบอย่างนี้จะกินก็ยืนกินข้างล่างดีๆลูกนะ โอ้ยเนาะ ยืนกินข้างล่างสิดีสิลูกจะยืนเข้าไปเหยียบทำไม ไม่กินเลย แม่ไม่ให้เหยียบหนูก็ไม่กินก็ได้ใช่ไหม ดูนะคะ กิน ท่ากินของเขา เด็กๆบ้านแม่กิ่งไม่มีทำอย่างนี้ค่ะไม่มีเดินกินแบบนี้ แม่กิ่งพาดูความน่ารักของเด็กๆนะคะ ดู หนุ่มน้อยทองป่องของเรา อะปองปองเนี่ยอะปองปองเนี่ยอะปองปองเนี่ยหืม ปองปองเนี่ยกินน้ำบ้างสิลูก กินน้ำบ้างไหมพุงป่องป่องเนี่ย ฮะ ตอนเอกเขนกนะคะ ตอนเอกเขนกเขา คนนี้ก็กิน ให้กินหลังจากออกเดินเที่ยวข้างนอกค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ3กุมารแล้วค่ะเพราะว่า อีก1กุมารไปแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ เมื่อวานตอนกลางคืนแม่กิ่งเอาไปแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล อย่างที่บอกเนาะน้องติดเชื้อในกระแสเลือด ขั้นสูงเลยก็เลยต้องเอาไปแอดมิดที่โรงพยาบาลค่ะ เหลือ3กุมารน้อย มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอ่ะลูกมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง คิดถึงน้องไหมลูกฮะ คิดถึงน้องไหมน้องเล็กไปอยู่โรงพยาบาลน่ะ นอนดูนะคะนอนเล่น หลังจากที่เมื่อวานแม่กิ่งพาไปหาหมอกลับมาก็พากันนอนหลับ ตื่นมาค่ะตื่นมาก็แบบนี้ นอนมองคนโน้นทีคนนี้ทีเอ้ยตกใจตกใจ โอ้ยพี่อย่ากระโดดกันแรงสิหนูตกใจ หนูตกใจนะ